สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านและก็ทุกๆคนนะครับผมมาหลังจากหายหน้าหายตากันไปหลายวันหลายสัปดาห์นะครับผมวันนี้กับผม เฮียเป็ดกลับมาแล้วนะครับผมเราจะมาดูที่กราฟไพ่ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องกราฟไพ่รองกันนะครับเพื่อนๆนะเราดูกันเลยนะครับผม กราฟไพ่รองมีอยู่3เขาไพ่นะครับมีกราฟโป่งกราฟทึบกราฟไม้ขีดนะครับผมหากทั้ง3เขาไพ่เป็นสีเดียวกันทั้งหมดให้เราแทงสวนนะครับเพื่อนๆนะ ง่ายๆนะครับจำง่ายๆนะครับถ้าเหมือนกันทั้ง3เขาไพ่โป่งทึบแล้วก็ไม้ขีดให้เราแทงสวนนะครับผม เป็นยังไงฮะไม้แรกก็ไปกันแล้วนะครับผมมาหลายๆท่านอาจจะกักตัวโควิดนะฮะไม่มีงานไม่มีเงินนะครับผมเพื่อนๆนะ ให้มันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งให้สำหรับเพื่อนๆนะครับผม อย่าให้โควิดมาทำลายชีวิตคุณนะครับผมมาเรามาดูกันต่อเลยนะฮะตอนนี้กราฟไพ่รองอยู่ที่2ต่อ1นะครับเพื่อนๆดู2ต่อ1ก็หมายถึงว่า2สีต่อ1สีนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราให้ลงไปที่ banker สีแดงนะครับเพื่อนๆนะแต่รอบเนี้ยผมมั่นใจว่ามันจะออกเป็นเสมอ ผมคิดว่ามันจะออกเป็นเสมอนะฮะผมก็เลยใส่มาที่ เสมอ all in เลยนะครับเพื่อนๆนะเรามาดูกันเลยนะครับผมการดูเสมอไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าคลิปต่อๆไปผมจะมาสอนการแทงเสมอให้เพื่อนๆนะครับผมวันนี้ขอมาดูที่กราฟไพ่ รองกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะ โอเค โอ้ยมาเว้ยมาเว้ยโอ้โห เริ่มคลิปไม่ถึง2นาทีโอ้โหเพื่อนๆเป็นไงล่ะครับ เห็นไหม ความมั่นใจนะครับผมเพื่อนๆต้องมีความมั่นใจนะฮะก่อนที่จะมีความมั่นใจเราต้องศึกษาเทคนิคมาให้ดีๆก่อนนะเพื่อนๆนะ โอ้โหนึกว่าโควิดจะมาทำอะไรเราได้ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับผมเพื่อนๆนะ เรามาดูที่กราฟไพ่รองกันต่อนะครับเรามาดูที่กราฟไพ่รองกันต่อนะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินกราฟทึบกับกราฟไม้ขีดนะครับผมแล้วก็กราฟโป่งนะฮะกราฟโป่งเป็นสีแดงอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะถ้ามันเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยผมให้แทงสีที่มากกว่านะครับแต่รอบนี้ผมมั่นใจเพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟหลักของเรายังอยู่ที่สีแดงนะครับ อย่างคือผมจะบอกว่าถ้าเราดูกราฟรองแล้วอยากให้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันถูกมากกว่านั้นน่ะเราต้องดูกราฟหลักควบคู่ไปด้วยนะครับผม ดูแต่กราฟรองก็ได้นะดูแต่กราฟรองก็ได้แต่ว่ามันมีโอกาสถูก 70% นะฮะ 70% ก็เยอะนะครับผม70% ก็เยอะนะครับเพื่อนๆเป็นไงฮะแตกบวกไปอีกแล้วนะครับ ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะเราให้เราดูกราฟ รองกันไปก่อนดีกว่าสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะให้ดูกราฟรองให้ศึกษากราฟรองไปก่อนดีกว่านะฮะศึกษาให้คล่องครูรับรอง 70% ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆนะถูก 70-80% ถือว่าเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมตอนนี้นะครับผมเรามาดูที่กราฟไพ่รองกันนะครับ กราฟโป่งกับกราฟทึบเป็นสีน้ำเงินกราฟไม้ขีดเป็นสีแดงนะกราฟไม้ขีดเป็นสีแดงนะเพราะฉะนั้นเราต้องแทงสีที่มากกว่านะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นผมใส่ไปที่น้ำเงินนะฮะ เป็นไงฮะวันนี้ ยังไม่ถึง10ยังไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำครับผม โอ้โห โควิดหายนี่คงล้านลาตามภาษาวัยรุ่นกันต่อยาวๆเลยนะครับผมวันนี้วันเดียวโอ้โห คลิปหน้าผมจะมาสอนเรื่องการดูไพ่คู่กันนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวรอบนี้เราไปตาม สิ่งที่ผมจะสอนกันก่อนดีกว่าเรามาดูกราฟรองกันก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อนๆนะ จะเก่งไม่ยากครับคุณจะขึ้นป.1 จะขึ้นป.2 ยังต้องสอบข้ามชั้นคุณจะเล่นบาคาร่าให้เก่ง คุณก็ต้องศึกษาให้มากๆนะครับเพื่อนๆนะ เราก็มาอยู่ที่กราฟไพ่รองนะครับผมมากราฟไพ่รองมันบอกให้ใส่ไปสีน้ำเงินนะฮะแต่เราต้องดูกราฟไพ่หลักครับกราฟไพ่หลักตอนนี้มันจะออกเป็นคู่2นะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะ คู่2ทำไมถึงคู่2ดูนะครับผมห้องเนี้ยมันจะออกเป็นเค้าโครงของกราฟไพ่คู่จะมีออกมา3เป็นแค่นิดแค่2แถวเท่านั้นนะเพื่อนๆนะนอกนั้นเป็นกราฟไพ่คู่หมดเพราะฉะนั้นอะรอบเนี้ยผมคิดว่า น่าจะออกเป็นน้ำเงินต่อนะครับแดงนะครับเพื่อนๆนะ ผมพูดผิดนะครับผมเพื่อนๆนะกราฟไพ่2 ต่อ 1นะครับ เป็นไงไปดูกันนะฮะตอนนี้ สวนคือมันมีหลายอย่างครับเพื่อนๆนะการสวนเขาไพ่การแทงสวนมันมีเยอะแยะมากมายครับผมเลยทยอยสอนเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะยังงงๆอยู่นะฮะว่าตอนนี้ทำไมทุกครั้งเฮียให้สูตรทำไมวันนี้อยากมาสอน คือสูตรมันเป็นแค่ตัวช่วยในการตัดสินใจอ่ะเพื่อนๆ สุดท้ายอ่ะยังไง ทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่เทคนิคนะฮะคุณเคยเห็นคนไปเที่ยวคาสิโนแล้วเปิดสูตรแล้วก็แทงตามไหมไม่มีนะครับ ทุกคนต้องมีเทคนิคนะครับเพื่อนๆนะ อย่างน้อยก็เอาติดตัวไว้หน่อยแล้วกันเนาะ วันนี้ยังไง ไม้นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้สุดท้ายนะผมใส่ออินให้ดูเลยว่าผมมั่นใจมากขนาดไหนนะครับ เห็นไหมกราฟทึบกับกราฟไม้ขีดเป็นสีแดงนะครับผมกราฟโป่งเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะใส่ออินไปที่น้ำเงินนะฮะตามสีเทคนิคแทงตามสีนะครับตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ไปดูกัน โอ้ยสวย เป็นไงล่ะฮะเพื่อนๆเห็นไหม ไว้ อย่างน้อยคลิปนี้เพื่อนๆก็ได้อะไรศึกษาไปนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเป็นวันแรกอย่างไงคลิปต่อๆไปผมจะรีบลงให้มากที่สุดเพื่อจะได้ เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับที่อยากศึกษาการไพ่บาคาร่าครับสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ